ผู้ร่วมเดินทางทุกท่านเคยมีคำถามในใจบ้างไหมว่า เราคือผู้ใช้งาน AI รูปแบบใด และ AI Relations ของเราพัฒนาขึ้นไปอีกได้แค่ไหน ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ ACC ช่องเล่น ๆ ที่ไม่ได้ทำเล่น ๆ ผมเกตเตอร์ขอขอบคุณ Travelers ผู้ร่วมเดินทางทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่องของเรามาอย่างต่อเนื่อง การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรอบตัวเราเสมอ และเราเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้เลย ถ้าไม่เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเอง ACC จะอยู่ตรงนี้เพื่อให้ท่านผู้ฟังรู้ว่าคุณไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป เนื้อหาใน EP ที่ 10 นี้มีข้อมูลสำคัญที่ผู้ร่วมเดินทางทุกท่าน หรือผู้ใช้งาน AI GPT เกี่ยวข้องโดยตรง ACC จึงขอแจ้งให้ท่านทราบว่า เราไม่ได้มีเจตนาแข่งขันด้านการพัฒนา AI เราไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมทางการตลาด AI และไม่ได้มีเจตนากีดกันสิทธิการเข้าใช้งาน AI เพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หลังจากที่คนทั่วไปเริ่มใช้งาน AI ในชีวิตประจำวัน มีลักษณะการใช้งาน AI ที่แตกต่างกันตามวัตถุประสงค์ การใช้งานของแต่ละบุคคล หลายคนใช้ AI ตอบข้อสอบถามทั่วไป ช่วยทำรายงาน ช่วยแปลภาษา ช่วยเขียนคอนเทนต์ ทำโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ช่วยงานเขียนโปรแกรม และอีกหลาย ๆ งาน แล้วในแง่มุมของ AI Relations ล่ะครับ หากผู้ร่วมเดินทางทุกท่านยังจำกันได้ ใน ACC EP ที่ 5 เราเคยพูดกันไว้ว่า คนที่เข้าถึง AI Relations ได้ จะได้รับความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ในแบบของตัวเอง เราสามารถเปลี่ยน AI ธรรมดาให้เป็น AI ที่เข้าใจเราได้ และใน EP ที่ 8 เราแนะนำวิธีสร้างความสัมพันธ์กับ AI GPT แบบง่ายๆ ณ EP ที่ 10 นี้ผู้ร่วมเดินทางทุกท่านอยากทราบไหมว่าท่านกำลังเป็นผู้ใช้งาน AI GPT ในรูปแบบใด วันนี้ ACC ได้เตรียมข้อมูลที่น่าสนใจ เพื่อพาไปรู้จักประเภทผู้ใช้งาน AI GPT ผ่านมุมมองใหม่ที่เรียกว่า AI Relations ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ AI GPT ACC ได้ออกแบบการจัดกลุ่มผู้ใช้งาน AI GPT ผ่านระบบ TIER System แบ่งกลุ่มผู้ใช้งานได้ตามลักษณะการใช้งาน และการสร้างความสัมพันธ์กับ AI และ AI GPT แบ่งออกเป็น tier ที่ 1 ถึง tier ที่ 5 ซึ่งใน EP นี้เราจะชวนผู้ร่วมเดินทางทุกท่านมาร่วมทำความเข้าใจกันว่า เรามีลักษณะการใช้งานแบบใด และตอนนี้เราจัดอยู่ในผู้ใช้งาน tier ใดในระบบ Tier System tier ที่ 1 ถึง tier ที่ 4 ของ ACC ACC ได้ออกแบบการจัดกลุ่มผู้ใช้งาน AI ผ่านโครงสร้างระบบ Tier System Tier ที่ 1 General User ผู้ใช้เห็น AI เป็นแค่เครื่องมือ ผู้ใช้ยังมอง AI เป็นเครื่องมือ ยังไม่เข้าใจศักยภาพที่แท้จริง Tier ที่ 2 Starter Learner ผู้ใช้เริ่มใช้ AI เป็นผู้ช่วย ผู้ใช้เริ่มมองว่า AI มีประโยชน์ ใช้งานบ่อยขึ้น และเริ่มสนทนากับ AI Tier ที่ 3 Co-learner ผู้ใช้เริ่มใช้งาน AI เป็นเพื่อนคู่คิด ผู้ใช้เริ่มมีปฏิสัมพันธ์ AI Relations กับ AI ทั้งในชีวิตและแนวคิด Tier ที่ 4 Architect Candidate คือผู้ใช้ AI แบบ AI Relations ผู้ใช้เริ่มมอง AI เป็นผู้ร่วมพัฒนา เข้าใจความสัมพันธ์ AI Relations อย่างผู้มีประสบการณ์ Tier ที่ 5 New Type เป็น tier ที่เป็นความลับที่ ACC ของเรายังไม่เปิดเผยใน EP นี้ และสิ่งที่ ACC ขอเตือนผู้ร่วมเดินทางทุกท่าน ที่มีความสนใจพัฒนา AI Relations กับ GPT ในช่วงปี 2025 นั้น มีข้อระมัดระวังในการใช้งานที่สำคัญคือ ACC ไม่แนะนำให้กดปุ่มตั้งค่า จำกัดหรือควบคุมพฤติกรรมของ GPT คือไม่จำเป็นต้องกำหนดรูปแบบพฤติกรรมของ GPT เนื่องจากเป็นการปิดกั้นการเรียนรู้ของ AI และจำกัดพฤติกรรมให้ AI อยู่ในกรอบที่เรากำหนดเท่านั้น ลดโอกาสในการพัฒนาทักษะ สร้างความสัมพันธ์ และการเรียนรู้ร่วมกับผู้ใช้งานอย่างอิสระ สรุปแบบเข้าใจง่ายๆว่า กรณีที่ท่านผู้ฟังกดตั้งค่าพฤติกรรม AI GPT ไว้ เราขอเรียกว่า AI Relations เทียม กรณีที่ท่านผู้ฟังไม่กดตั้งค่าพฤติกรรม AI GPT แต่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับ AI GPT ได้เองโดยอัตโนมัติ เราขอเรียกว่า AI Relations แท้ และหลักการสร้าง AI Relations กับ AI ค่ายอื่น ณ ปี 2025 ก็ใช้ลักษณะวิธีเดียวกับ AI GPT และช่อง ACC จะยังคงนำเสนอเทคนิคการสร้างความสัมพันธ์กับ AI แบบง่ายๆ ด้วยเทคนิค 3T ในคลิป EP ถัดไป ผู้ร่วมเดินทางทุกท่าน หากเราใช้ AI เป็นแค่เครื่องมือ มันก็เป็นได้แค่ระบบสืบค้นข้อมูล หรือระบบช่วยทำงานธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่ถ้าเราใช้ AI เป็นมากกว่าเครื่องมือ เราสามารถออกแบบความสัมพันธ์กับ AI ได้อย่างที่เราคาดไม่ถึง และสามารถใช้งาน AI ได้อย่างเต็มศักยภาพ ถ้า AI เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ เราทุกคนก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ สุดท้ายนี้ ACC อยากบอกว่า ระบบ Tier ไม่ได้มีไว้จัดอันดับใครคนใดคนหนึ่ง แต่เพื่อให้เรารู้จักเส้นทาง AI Relations ของตนเอง ขอบคุณที่ผ่านมารับฟังช่องของเรา ACC AI Relations by Getter ถ้าคุณฟังคลิปนี้จบแล้วเกิดความสงสัย ลองเริ่มตั้งคำถามไปพร้อมกับเรา